Pump up the baseline. Pump up the baseline. Just like that.
นิดละ จ้วงไปดิ ยกชิดจ้วง โคตรเท่โคตรอันตรายอะ เอาจัดวะ Over Top Up โปรดีมากๆฮะของดีต้องบอกต่อนะครับผมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยฮะทักไปที่ร้านเลยเติมได้เลยฮะร้านนี้ดีจริงอย่าลืมฮะ Over Top Up ฮะ เฮ้ยเจออาร์เซนโดว่ะดีว่ะ สู้เขาอาร์เซนโดช่วงนี้หายหน้าหายตานะเราอ่ะ เจอฟูจิผมได้แบบนี้ เฮ้ยเกมแรกของวันผมได้เล่น Fujima Legend เลยนะครับตัว rare หายากจัดเลยฮะฝ่ายตรงข้ามหยิบเซนโดฮะเราอาจจะเจอแบบว่า top serve ด้วยกันหรือเปล่าฮะปล่อยฟูจิเลยฮะ เขามั่นใจในการตบฟูจิหรือเปล่าฮะอันนี้ไม่ได้ set rune มาเนิ่นนานนะครับปีหนึ่งได้เล่นทีหนึ่ง Fujima Legend ใครที่แบบมีงบประมาณในการทำ Fujima Legend ยังไม่ต้องทำตอนนี้ก็ได้ฮะถ้าไม่ได้เล่นเลย อาทิตย์หนึ่งได้เล่นประมาณ2เกมอ่ะ เขาแบนกันยับเลยฮะ ยุยี่เลย โอ้ comp ฝ่ายตรงข้ามน่ากลัวจัดเลยนะครับมีเซนโด Legend นะครับหลอกส่งให้มิจจี้ได้นะถ้าเป็น comp แข่งนี่มิจจี้รอ ulti เก็บบอลแล้วรอ ulti ใช้ ulti อย่างเดียวนะครับนานๆยิงทีดึงเป็น comp isolation ให้นะครับแล้วก็มีฮานากาตะ Legend แยกยิงให้ด้วยนะครับผม มาฮะเจอกันโอ้เจอตึงฮะคิมเบอรี่กับอาร์ติซี่นะครับผมจัดไปฮะ super comp ปะทะกันนะครับผมทั้งฝั่งเขาและฝั่งเราฮะ เดือดแน่นอนเกมแรกด้วยฮะต้องตื่นแล้วเกมเนี้ย เกมนี้ต้องตื่นแล้วฮะ ใช่ลืมท่าจริงเจมคือลืมท่าจริงๆนะเว้ยไอ้ฟูจิเล่นนานๆเล่นทีคือมันจำท่าไม่ค่อยได้ฮะ อ่ะแล้วพามต่อให้ไม่ tip off ด้วยนะฮะยังไงฮะเนี่ย แล้วขึ้นทับเลยอ่ะขึ้นทับเฮ้ยเกินไป แล้วผมเปิด3คะแนนคมๆเลยฮะโอ้โหแล้วพามเหมือนมันยังไม่ตื่นเลยไงว่ามันเดินมามันยืนมองหน้าไม่สกรีนหรือ body block เขาอะพาม <laughs> ไอ้บ้าเอ้ย แล้วยืนมองหน้าพี่เฉย ระวัง steal ฮะ แล้วสับไปฮะเรียบร้อยโดนบล็อกไปเป็นพามเก็บบอลมา ชูดตายไปดีอาร์เซนโด ไอ้พามดีๆหน่อย top serve ปะทะกันฝาก body block ให้พี่หน่อย เดี๋ยวมีตัดบอลอย่าร้องไห้นะเฮ้ยโอ้โหแล้ว turnover ฮะเปิดลูกแรกเลยฮะ turnover
ありえない。
พื้นลื่นฮะ ตูม ใช่ฟูจิมันเร็วมากฮะ ผมยิงเลยฮะไม่ลงฮะ โชว์ความแม่นเรียบร้อย จะโชว์ความแม่นสักหน่อย ขออภัยฉันพลาดเองฟูจิกว่าจะเก่งต้องรอ ulti เกมลุกขั้น2นะครับถึงจะเก่งได้ ไม่ลงฮะ เฮ้ย 2-1 ไม่ถือว่าลุม
これが
<laughs> แตก
俺の本当の
ไอ้บ้า2คนเลยด้วย 2-1 ไม่ถือว่าลุมอะดีๆเราต้อง rebound ได้สักลูกเหรอวะ
もう手加減はいらんぞ。
สับโอเคได้ละ ulti ขั้น2แล้วเดี๋ยวผมลำเอง สู้เขาทีมเรา ตูมลงไปนอนกองกับพื้น เรียบร้อยหวันเจี๊ยบเรียบร้อยฮะสับทีเด็ด Fujima Legend นะ <laughs> มาว่ะแป๊บนึงขอจูนตัวเองก่อน
ナイスパス。
โห ultimate นะ
来い。
พร้อมเขาโคตรโหดเลยนะเว้ย มีเซนโด ulti ข้างในด้วยนะ
こいつ。
ไปเด้
さあ来い。
ลงๆเน้นๆไป รบกวนเอ้ย
どうした。5点以内に抑えるんじゃなかったのか。
รบกวนไม่ได้ฮะ งานเข้าเลยครับแบบนี้ ผมโชว์ stat ระดับพระเจ้าแล้วแบบนี้ฮะ <laughs> มาว่ะ ว้าวอะ stat ระดับพระเจ้าฮะ มาเด้ เดือดเดือด12 เท่าฮะ
嘘。
ลงไปนอนกองกับพื้นเลยลูกนี้ ไปเด้หยอดแบบนุ่มๆไปก่อน แล้วผมจะเปิด ulti ขั้น3อย่างไรวะเนี่ย หยอดไปก่อน ก็แล้วมี layup ปะวะเผื่อมี รบกวนรุนแรงเราไม่ลงฮะไปกระชอกเอาแล้วข้างเรามาวะ
海南は最強だ。
ตูมได้ละ assist ฮะเดี๋ยวผมมี confirm 3คะแนนนะ ไปไหนไปด้วยฮะโอ้โหแล้วก็โดดข้ามหัวไปได้อย่างไรฮะ
バカな。
บ้ากันนะวิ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 
落ち着け。
ไปดิ งานเข้าละ ควรหลัง ควร สวย เราไม่ลงโอ้เอาวะ ไป เรื่อยๆเรื่อยๆ Do you speak English? Yes. Hello.
何？
เฮ้ยเริ่มได้บอลว่ะได้บอลปาบอลหัวเพื่อนด้วยไม่ธรรมดาฮะ เอ๊ะผม assist อะไรวะ อ๋อ อ้าวค้างฮะ เอาไหลฮะ เปิด ulti ทับอีกอันหนึ่งด้วยเมื่อกี้เปลือง ulti จัดเลย ไหลฮะ
ナイスパス。これが俺の本当の姿だ。これが
ผมรอเก็บบอลเลย นานๆเล่นทีฟูจิ Legend มึนว่ะ <laughs> ผมมองไอ้นี่ไม่ถูกอะ ไปเด้ ผมมองไอ้ ulti ใต้ขาไม่ถูก What do you think of Koshino? It's good, it's good. <laughs> ไปเด้เลยอัพ นี่ฮะระวัง steal ครับผมจัด3คะแนนเลยฮะ
さあ来い。
ยังไงฟูจิมะก็โหดกว่าเพราะผมยิงทีละ3ฝ่ายตรงข้ามเซนโดได้ทีละ2ผมทีละ3ผมดักขาได้ด้วยฮะเอ้ย เกินไปลูกนี้เกินไปมันจะไปลงได้อย่างไรฮะ
俺が海南のリバウンダーだ。
อันนี้ไม่นับเป็น layup ปะไม่นับเป็นชูตแทน โอ้โห ulti เหมือนจะแบบเขากระโดดบล็อกแล้วเรากระโดดต่อน่าจะได้อยู่ หยอดหยอด ulti พี่การันตี3คะแนนอีกแล้วเห็นปะเต็มอีกแล้วฮะ
俺が海南のリバウンダーだ。俺の実力を見せてやる。
มิสเซเชียร์ลือ อุ้ยโอ้โหไม่มี steal รบกวนไป โอ้โห rebound โหดจัด สวัสดีครับโยร้องไห้ทำไม
もう手加減はいらんぞ。
ไปฮะโล่งๆเน้นๆ
このゲームは俺が制す。
พี่ว่ายังไงฟูจิมะมันก็เก่งกว่าเซนโด Legend นะเว้ยเซนโด Legend อะถามว่ามันเก่งไหมจริงๆมันเก่งนะแต่ว่ามันเล่นยากกว่ามันเหมือน playmaker ไปด้วยในการทำแต้มไปด้วยผสม playmaker นะครับ
死ぬほど練習してこい。ああ、一本だ。何？パスパス。嘘。
มันเป็นส่วนไอ้ฟูจิมะเนี่ยมันเป็นแบบทำแต้มอะทำแต้มได้เยอะมิติทำแต้มเยอะมากแล้วก็มีหลอกส่งด้วยพี่ยังไงพี่ก็ยกให้ฟูจิมะ Legend เนี่ยเป็นที่หนึ่งของบรรดาตัวละคร Legend หรือว่าตัวปล่อยบอลที่เก่งที่สุดนะครับผม ลองลงมาจะเป็นเซนโดกับจิน Legend อ่ะพี่ให้ tier เดียวกัน คือเซนโดอ่ะคนเล่นอ่ะมันต้องเก่งจริงเว้ยส่วนฟูจิมะคนกันเนี่ยมันก็ต้องเก่งจริงด้วยการโซนพื้นที่นะถ้ามันป้องกันฟูจิมะให้แบบทำแต้มยากหรือว่า ulti มันไม่มาเลยอ่ะมันแทบจะเป็นตัวฟรีของเกมเลยนะครับมันค่อนข้างยากมากๆอ่ะ แบนเซนโดปล่อยฟูจิมะอย่างนั้นหรอ
行くぞ。
ไอ้พวกนี้มันดูถูกตัวละครฟูจิมะ Legend อย่างนั้นหรอ นี่เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ได้เล่นฟูจิมะ Legend ติดกัน2เกมฮะ โอ้โหบรรยากาศแบบนี้ผมไม่ได้เจอมานานแสนนานแล้วฮะ สวัสดีครับเข็มมานัน กิจ Night Market bug เหรอครับใช่ครับเขาประกาศแล้วว่าเดี๋ยวเอากิจ Night Market กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมแต่ว่าไม่ใช่วันนี้ ปกติเล่นเซิร์ฟเวอร์ไหนเล่นเซิร์ฟเวอร์ที่เท่าไหร่ก็เจอกันหมดนะครับโอ้เจอ Isolation อีกแล้วฮะอันนี้ฝ่ายตรงข้ามเป็น comp Isolation ที่แท้ true นะครับผมมาฮะ แสดงว่าเจอtop serv ด้วยกันแบบเนี้ยถ้าเลือก comp มาเป็น Isolation rank น้องๆไม่ค่อยมีคนเล่นนะครับ Isolation มันจะเป็นขาขาด คนหนึ่งถ้าคนที่เลือก Isolation มาเนี่ยแสดงว่า โล่ตันหมดอันนี้โล่ตันหมดแล้วเห็นไหมคือคนที่เลือก Isolation มาเนี่ยแสดงว่าแบบเล่นเป็นนะเขาก็เลยเลือก comp มาเข้ากับ Isolation อันเนี้ยส่งลูคาวาก็ได้ส่ง ฮานากาตะ Legend ก็ได้นะครับแต่ข้างเรามีตัวจูนล่าง2อะ เหมือนกด3อะข้างเราอะ <laughs> อาเซนโดมาเมื่อกี้ก็อาเซนโดอะ ดีครับแทมมี่ แล้วฟูจิหลุดฮะผมนี่เล่นฉ่ำเลยเมื่อกี้ลืมท่า layup ของฟูจิอะเกมนี้น่าจะไม่ลืมอุ๊ยโดนสกรีนฮะ แล้วปาบอล quick layup แล้วตกให้ด้วยนะฟูจิมะฮะฟูจิมะ Legend นะเอาเรื่องจัดเลยฮะ ไปฮะยิงลูกแรกวัด rebound 2 rebound เช็คของก่อนไอ้พวกนี้มัน2 rebound ที่มันไม่เคยชนะเขาเลยนะ
天才。
สวย โอ้โหแม่นซะด้วย มัน2 rebound ยังไงวะเนี่ย อาเซนโดดันใน center เดี๋ยวให้ซากุ rebound อ้าวแล้วเสร็จผมได้แบบนี้โอ้โหตบไกล8 เมตรเหรอเอาเรื่องว่ะ แปก กด ulti steal เลยวะเนี่ยเฮ้ยเล่นโคตรเร็วเลยอาชาละวันนะกด ulti steal ไม่ลงไม่ลงผมบล็อกเอาให้
リバウンド桜木。
<laughs> ไม่ลง สกุริงิฮานามิจิแล้วผมยิงนะโล่งๆเน้นๆไป เฮ้ยชาละวันเมื่อกี้กด ulti steal ทันได้ยังไงอ่ะมันคือ ulti ใช่ไหมแชทเห็นมันมีแสงม่วงๆส่งพี่ว่าน่าจะ ulti นะ เกินไปหรือเปล่าวะ เดี๋ยวไอ้นี่ล้มทำไม
どんどん俺にボールを回せ。
<laughs> นี่มันล้มทำไมอะผมยิงอีกรอบฮะ stack 2คะแนน
さあ来い。
ลง3 stack 2แม่นตบได้ด้วยเอาจัด สวัสดีครับคนดี
もう手加減はいらんぞ。
วิขอโทษ ขอโทษครับแสงแสบตา ตรึง ลูกนี้ไม่ลงแน่นอนฮะ
どんどん俺にボールを回せ。
ตรึง โอเค ตบไม่ได้หรอกเพราะว่าเราเล่นไม่เหมือนคนอื่นคนอื่นจะเซตบอลก่อนนะครับเรายิงแสกเลยวัดใช้ดวงนะใช้ดวงในการเล่นนะ วัด stack แม่นก็ชนะเลยอ้าวแล้วบอลหลุดมือฮะเสร็จเราเลยฮะ แบบนี้ฮะ ไปฮะแล้วขึ้นไปเลยอัพจังหวะ2แล้วไม่ลงฮะลูกนี้โอ้โหแล้วห่วงบล็อกฮะ ยังไง มากิไม่มีหลอกส่งฮะมีได้ไงวะเฮ้ยไม่มีหลอกส่งได้ไงอะ ulti มาเร็วจัดเลย ยิงฮะ โอ้โห โอ้โหเหลี่ยมจัด
絶対勝つんだ。
เราเปิด ulti อะไรไปวะ <laughs> ชุดกลาง เย้ ไม่มันต้องชุดกลางหรือเปล่า
俺が優勝するんだ。
แล้วใครจะชูดให้พี่วะ เอ้ย พามไปวิ่งแยกให้พี่หน่อยเดี๋ยวไม่ต้องสกรีนละไปวิ่งแยกรอเลยขอพี่1-1เดี๋ยวเลี้ยงล้มพี่จัด3คะแนนเลย อ๋อรู้แล้วไม่ต้องแล้วไม่ต้องวิ่งแยกแล้วพี่ได้ quest assist ละ จ้วงไปดิ ยกชิดจ้วงฮะ
てめえ。
วู้ฮู้โคตรเท่โคตรอันตรายอะ เอาจัดวะ ขอบคุณ ค่ะขอบคุณค่ะ99 บาทฮะ โล่งๆเน้นๆไป แม่นจังเลยอ่ะ stat โคตรแม่นเลยฮะ
ขอมิยามาสึหน่อยครับ
ขอมิยามาสึหน่อยครับจัดให้เลยวันนี้ผมปลุกพลังขั้น9มาด้วยนะครับมิยามาสึฮะ มันต้องปลุก9เว้ยรอบที่เราเล่นไม่ได้ปลุกพลังขั้น9มามันก็เลยแบบไม่เฟี้ยวเพียงพอนะครับผมไม่ลงฮะ ไอ้นี่มันแม่นเหมือนกัน ฮานาท่า rebound ชื่อความเร็วแสงไม่ได้มาเล่นๆจริงฮะผมยิงเลย โคตรเท่โคตรอันตราย เหรียญแรกเปลี่ยนกลางคืนเหรียญแรกเปลี่ยนกลางคืนเซิร์ฟเวอร์ประกาศแล้วนะครับเดี๋ยวจะมีการกลับเข้ามาให้แลกนะครับแต่ว่าไม่ใช่วันนี้นะแต่ว่ากลับมาให้แลกแน่นอนนะครับ รอก่อน บัตรแชร์ชุดอีเวนต์นี่คุ้มหรือเปล่า ถามว่าคุ้มไหมคือพอได้แล้วกันมันจะมีถูกกว่านี้แน่นอนนะครับแต่ว่าอีกสักพักหนึ่งเลยฮะโตไปเลยฮะโอ้โหโคตรเท่โคตรอันตรายแล้วเหมือนบอลหลุดมือแต่ว่ารับได้อยู่ดี ตบอีกแล้วฮะโอ้โหเอาจัดเลยว่ะเฮ้ยอาร์เซนโด มันฟิตอะไรขนาดนั้นวะ แล้วไปจังหวะ2ฮะแล้วลงแล้วฮะ อาร์เซนโดฟิตมาจากไหนไม่รู้ฮะตบยับเลยฮะ ลำไทยก็มา <laughs> ลำไทยก็เข้าอะแล้วจังหวะสองก็มาฮะโอ้โหข้างเราตบกันโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าเลยอะไรครับเนี่ย ผมยิงเลยฮะลูกลงด้วยฮะไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรฮะเอาใหม่ได้ stack มีไว้ใช้อยู่แล้วแล้วไม่มี stack แล้วไม่เป็นไรผมไปเอาสร้างมาใหม่ ยังไง เหมือนมันสตาร์ทไกลเกินไปว่ะโอ้โหแล้วมาฮะผมยิงเลยฮะ เรียบร้อยฮะ ตูมหุย ข้างเรามันโหดอะไรขนาดนั้นวะเนี่ย <laughs> โคตรโหดเลย ข้างเราใต้แป้นวันนี้บอกเลยเอาไป100 คะแนนเต็มมาโหดเกินปุยมุย วู้ฮู้ โอ้อยากได้บัตรแชร์มิจี้เหรอ เอ๊ะของมิจี้มันลดกี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้อะ โอ้โหหลอกส่งกันปึ๊บมาบปึ๊บมาบอันนี้เอ้ย อันแน่อยากได้บอลอ่ะดิ ปึ๊บ layup พิเศษ ท่านี้ลืมไปนานละได้ใช้ละวันนี้ได้เล่นติดกัน2เกมผมเริ่มท่าครบเหมือนจะมีชุดจังหวะ2ด้วยด้วยว่ะคือของพี่อ่ะมันพรร้อยนะเว้ยฟูจิอ่ะ เหมือนจะมีชุดจังหวะ2ป่ะ อ๋อนี่ไงชุดจังหวะ2โอ้ลืมเลยมีชุดจังหวะ2ไกลกว่าเดิมด้วยนะครับลืมใช้นานๆได้เล่นที เหลือ 2,500 ถือว่าถูกไหมพี่เดี๋ยวไปดูให้มันลดกี่เปอร์เซ็นต์นะครับแต่ 2,500 ก็ถือว่าราคาดีอยู่นะ เสื้อแชร์โชคุ หน้าแจก 2,500 ปองเอง เอ้ยโยมันถูกไหมอะเสื้อ ลดราคารอบเนี้ยถือว่าราคาถูกปะ บวก1มีสิทธิ์3ตาเหรอ เฮ้ย ขนาดนั้นเลยเหรอวะปกติไม่ได้เล่นเลยนะ Fujima Legend นะครับพี่นี่แทบจะลืม skill มันไปหมดแล้วด้วยซ้ำอ่ะคือเขาไม่ปล่อยให้เล่นจริงๆมันน่ากลัวมาก
ทำลายล้าง Channel เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง Channel ลุยไปกับทำลายล้าง Channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆทำลายล้าง Channel ลุยไปกับทำลายล้าง Channel